สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ เด้อนะครับ มื้อนี้ก็ค่ำค่อยลอยลงแล้ว ออกลาดตระเวน ตามหาแนวทางโชคลาภกับพี่น้องนะครับ ซึ่งโงกงไว้คืนแล้ว ได้ยินนนทิยาว่า ป้าเลียดเพิ่นได้ตัวเลขแล้วว่าซั่น เหลืออีกอยู่เจ้าหนึ่งนะครับท่านได้ไปตาม เพราะว่าได้ยินข่าวว่าป้าเลียดเพิ่นฝันดี จักฝันบ่ฝันแต่ว่าได้ยินนนทิยาว่า เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นตัวใดงวดที่ผ่านมาป้าเลียดเพิ่นถือทั้งหมด800นะครับของเอกชน งวดนี้พอเฮงก็เลยคิดว่าน่าจะตาม ตัวเลขของป้าเลดนะครับซึ่งพี่น้องก็เคย ได้รับชมแนวทางของเพิ่นหลายเทื่อหลายงวดอยู่นะครับสำหรับป้าเลด พอเฮงก็เลยคิดว่า น่าจะตาม เพราะ ตัวเลขของเพิ่นมันมักสิเข้านะครับ ตัวเลขของเพิ่นมักสิเข้าอยู่ประจำ ก็อยากให้พี่น้องโชคดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปตามน้ำกันเลยครับว่า สิได้ตัวเลขของเพิ่นบ่งวดนี้ครับ
แม่นตามกระแสอยู่บ่ค่ะ
มัน ซื้อ56ก่อย
56กับตัวใด
กับ27
เอา56กับ27เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวจด
56กับ27เลขฝันได้ปะ
บ่ซื้อเลขลอตเตอรี่ซื้อ
บ่ซื้อคือว่าซื้อไว้ซื้อนี่บ่
คิด ซื้อ
โอ
เลขว่าพัน
้ ว่าแม่นนั่นฝันได้ไหม
บ่บ่พัน
โอ้ยเพิ่นซื้อเลขถือเพิ่นบ่เคยฝันดอกลุง
บ่
คือ
ป้าเลดน่ะ
ตะกี้เขาดีดีเนาะ เรียกถือดีอยู่ดีเนาะตะกี้เนาะ
บ่ฝันบ่ฝัน
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถือแต่มันถือบ่หลายในงวดบางหันละเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ฝันจักเที่ย
บ่หลายก็ย้ายว่าถ้าถืองวดนี่ค่อยท่าทางตัว บ่ถือเลขท่าทางเถอะเด้อ
ท่าทางจังไดลุง
ฮะ
ท่าทางจังได
เว้าแฮงได้อันเด้อ
<laughs> ป้าเลดเพิ่นบ่เคยเว้าแฮงจักเที่ย
เอ้าคนถือเลขกันคนถามว่าถือเลขอยู่บ่ถือล้วนแล้วแม่นบ่ล่ะ คันนั้นเจ้าของบ่ถือเลขอยู่บ่โอ้อย่าเว้าแฮงเลยล้วนแล้ว <laughs> อยากอายคนว่านี้
ถืออยู่แต่ว่าบอกผัวก็บอกร้อยเดียว
เพิ่นก็
บ่มัก
บ่เว้าหลายเด้เพิ่นถือหลายๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือ100 200จังซี้แหมลุงเพิ่นบ่อยากเปิดเผย
ก็ธรรมดาธรรมดา บ่เปิดเผยแล้วมันดีแล้ว
โอ้งวดนี้ป้าซื้อไว้แล้วมี
27กับอัน65
27กับ65 65กับ27 ซื้อลอตเตอรี่บ่
ซื้อลอตเตอรี่
ผู้ใดคือมาขายไว้แถว
บ้านนั้น
รัฐบาล
บ้านนั้นนนลาดมาขาย
บ่
อืมออกมาแล้วตัวนี้ไหม
ป้าซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
บ่ฝัน
บ่
บ่ฝันจักเที่ยสิเลยอยู่
บางครั้งหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ซื้อไว้แบบนี้ถือเลขก็บ่ฝันคือเก่ามันบ่
งวดว่าหันซื้อก็บ่ฝันซื้อเลย
งวดว่าหันก็ซื้อไว้แบบนี้ติ
อืม
หมดมือยังซื้อ
บ่งวดว่าหันบ่ได้ซื้อไว้
บ่ได้ซื้อไว้แต่ว่าบ่ฝัน
ก็บ่ ซื้อแล้วก็บ่ฝันว่าได้นั่นได้นี่ก็บ่ฝันฮอดมือมาก็ถือคือเก่า
บ่ ซื้อเลย
อ้าวโอ้ยคันฝันเจ้าก็สิบ่ซื้อหลายก็เก่าติอันนี้เจ้าบ่ฝันมันบ่
บ่ฝัน มันไปมักเลขศูนย์ไปเนาะ
งวดว่าหันมักศูนย์หลายบ่
มัก
อืม
วันสิเลขสิมีศูนย์อีก
บ่ อันละ6 6 5กับ27นี่ปลาเล็ดมักตัวใดหลายก็กันนี่สองคู่นี่
คิดมัก27นี่
มัก27 บ่
27 หลายกว่าติ
มัก27แล้วก็
เอาเลขสั่งสิมาถือกันแท้
แต่ว่า 65ก็มักอยู่ดอก
บ่
มันเป็นสันเป็นคือของพ่อใหญ่นี่มันสิเข้าอยู่
บ่
นี่ล่ะไปส่งสการพ่อใหญ่กับฝนตกจังซี่ล่ะ
ที่ว่า
ซื้อเลขอายุพ่อใหญ่สั้นน่ะ
ป้าไปงานศพผู้ใดมาเว้าเพิ่นฟังนะ
งานศพพ่อใหญ่สั้นเนี่ย
จ้าบัดนี้เพิ่นเป็นหยังคือไปเจาะจงกับหก
ฝนตกคือพ่อใหญ่
อ๋อเอาเพิ่นไปเผาศพเพิ่นแล้วฝนตก
ฝนตก
เลยคิดว่าคันตกแล้วสิออกอายุเพิ่น
บัดมาหามาฮอดเรือนแล้วมันเซาแหมคือพ่อใหญ่แหม
พ่อไปเผาศพกลับมาฮอดบ้านกับฝนก็หยุด
หยุดเลย
ค่ะสิย้อนหลังคือตอนพ่อป้าเล็ดเสีย
แม่น
พ่อป้าเล็ดเอาพ่อไปเผาฝนก็ตก
ตกอันนี่เราพากันวางผ้าก็ตกจังซี้จังซี้ล่ะตก
บัดกลับมาฮอดเฮียนก็หยุด
หยุด
อายุพ่อใหญ่81งวดนั้นออกตรงๆมันบ่ถนนที่ย่าจำบ่ผิดปีที่แล้วมันบ่ค่ะ
แม่น แม่น
โอ้ปีนี้ก็เลยแบบเก่า
เพิ่นว่ามันเป็นลัทธิเก่ามันบ่ป้า
เพราะว่าไปท่ม แม่ นลัทธิเก่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไปเผาพ่อใหญ่สั้นก็ ฝนตกคักก็ดอนเนาะอยู่โคกแหม
อืม
เอออยู่ปราสาท
บ้านอาหารเผาแล้วแล้วมาเฮามาบ้านมิดซิลี แดดออก
คล้ายๆว่าเพิ่นรดน้ำมนต์ให้
แดดออก
ก็เลยถือลัทธิว่ามันสิเป็นอายุ
แม่น
อ๋อ
ก็เลยซื้อไว้
แต่ว่าย้านมันคือพ่อใหญ่
อายุ อันนี้อายุคนตาย65
เพราะมันคือพ่อใหญ่นะพากัน
อืม
ซื้อหลายคนเลยล่ะซุมใดเขาเจ้าเซ็ตนั่นก็ได้ซื้อนำยายต่อย
เดี๋ยวคนจำลัทธิเจ้าของได้
แต่ว่า 72มาจังใดปะ
72คิดมักซื่อๆ
มันคิดมาก
โอ้65นี่เลขอายุ
อายุคนตาย
อายุคนตาย
เลข2772นี่
คิดมัก
คิดมาก
คิดมาก
คิดมักซื่อ
งวดที่ผ่านมาป่าแล้วก็
อืม
ซื้อลอตเตอรี่สามใบ
ถือข้างบนข้างล่างงวดนี้เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วมีสองคู่นี่นะคะ ลุงขึ้นหน้าจอเอาบ่ลุงของลุงอะ
อันใด
เลขมาค่ะตัวเลขน้องหนูเนี่ย
โอ้ลืม บ่ขึ้นแล้วหน้าจอซ่องน้ำแน่ให้พี่น้องเพิ่นเห็นน้ำแน่นะ
นะคะ
อันนี้เป็นเลขที่ป้าเล็ดเพิ่นซื้อไว้นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
งวดที่ผ่านมาปลาแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่
ได้บนล่าง
นเป็นคนเว้าบ่เสียงดังนะเด้อ
แต่ว่าก็บ่ถามเพิ่นดอกว่าได้น้อยได้หลาย
บ่ต้องถามหา
นะครับบ่ถามอยากถามแต่ว่าโชคดีบ่เท่านั้นนะเพราะว่าแต่เก่าเพิ่นเคยโชคดีตลอดเนาะ
เพิ่นบ่ให้ถาม
เพิ่นเคยโชคดีตลอด
เขาโชคดีได้นี่ลุงโชคดีได้นี่ลุงมาเห็นเพิ่น ปกติบ่ค่อยเห็นเพิ่นเด้อเพิ่นไปปลูกมันอยู่พุ่นเด้อ
บ่
<laughs> มื้อนี้โชคดีแล้วเพิ่นคิดจังไดเพิ่นจังมาทางนี้
มื้อนี้อันแย่บ่ได้ไปปลูกมันซอยเพิ่นมื้ออื่นยังสิไปปลูกซอย
โอ้มื้ออื่นยังสิไปโอ้ยโชคดีโชคดี
โชคดีตอนนี้แสดงว่าโชคดีเขาสิมีโชคดีเนี่ย
มาขอป่าแล้วพอดีนะคะเลขเพิ่นก็มีสองคู่เท่านี้นะคะ6 5กับ2 7เพิ่นเน้นหนักคือ2
เนี่ย
7นะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นคิดมากเพิ่นบอกบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นแบ่งปันตัวเลขมาก็ดีแล้วเนาะ
มักซื่อๆ บ่ฝันดอกมักซื่อ
2 7
บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
ๆแม่น
เป็นแค่แนวทาง
ก็สู้กันฟังไปแหล้ว
ป้าซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบย่างละจักใบ เหมาหมดไป
ซื้อ บ่ซื้ออัน3ใบซื้อแต่ 2 7
ติโอ้จงไว้ให้ผู้อื่นนำอยู่
72บ่ได้ซื้อซื้อแต่27
เอามาถ้ามันออกตัวกลับมันเด้
ซื้อใต้ดิน
อ๋อซื้อเอกชน <laughs> แล้วเอาตรงๆพี่น้อง ตัวกลับแล้วสิไปซื้อเอกชนเอานะคะ
ซื้ อใต้ดินเอา
อายุคนตายคือ65สาเหตุที่ป้าเราซื้อนี่แล้วว่าพอเราเสียเราไปเผาพอเราฝนตกนะคะพ่อกลับมาบ้านฝนกะยุด 2-3 มื้อผ่านมานี่เพิ่นไปเผาศพคนอยู่บ้านนะคะ ตอนไปฝนกระตกมาถึงบ้านฝนกระยุดเพิ่นเลยว่ามันเป็นฤทธิเดียวกันมันออกอายุพอเพิ่นตอนนั้น81ตรงๆนะคะงวดนี้อายุคนที่ตาย65เพิ่นเลยว่ามันต้องออกคือกันมันเป็นฤทธิเดียวกันนะคะเลข27นี่เลข เพิ่นเป็นเลขชอบเลขมากของเพิ่นนะคะเพิ่นบอกบ่ได้ว่าที่มาที่ไปคือหยังเข้าใจเองนะคะว่าเลขมากเน้นให้27นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่สองหางเท่านี้นะคะ ของป้าเล็ด งวดวันที่16 กรกฎาคม 256
ฮอดมือได้จับ006 8
65กับ27
แสดงว่าเลขบ่มีในใจนี่คันขึ้นมักตัวใดซื้อเอาโลดเนาะป้าเล็ดเนาะ
คิดมักซื้อเลข27แต่ว่า65นี่ก็ แต่มันคือพ่อใหญ่มันก็ออกเลข ตัวนี้อ่ะ
เนาะ พ่อใหญ่ตายป้าไปเผาพ่อใหญ่เนาะ
มันคือพ่อใหญ่
ฝนตก
ตกแห้งค่ะก็มือนั่นก็แห้งของพ่อใหญ่นี่ก็ได้
แห้งฝนตก
บัด เขามากินข้าวเผาคนแล้วพากันเขามาในบ้านมันก็เศร้าเนาะ
เศร้าเลยเนาะปานว่าเพิ่นรดน้ำมนต์ให้แต่ว่ารดแห้งพุ่นเนาะ
เศร้าเลย
เปียกพุ่นแล้ว
เปียก
เป็นทิฏฐิเดียวกันนะคะ
แม่น
เพิ่นก็ได้ว่ามันเด็กหางเดียวเป็นตะซื้อได้นะคะ
เสียงอาจจะเบาจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์นะครับ
ป้าแล้วเว้าบ่แห้งนะคะกับลุงก็ไปเร่งเสียงเอานะคะ
ถึง เร่งเสียงกันถ้าเกิดเร่งเสียงแล้วมีเสียงรบกวนแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาตัวเลขนี่ล่ะมันค่อยคัก
เดินเสียง
นะคะเลขป้าเลดเพิ่นให้หน่อยๆ2คู่65กับ27นะคะ ใกล้มือมาเดี๋ยวนนทิยาก็จะถามป้าแล้วอีกนะคะให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่มาให้แนวทางนะคะ
สิ ให้เบิ่งสิเขียนไว้อยู่เด็กคนนี้ หามันลืม
จดไว้เพิ่นว่า
มันบอก
อย่าจำเพิ่นว่า
จังบ่ลืมเนาะลุงเนาะบางครั้งก็บางคนก็แคปหน้าจอไว้ดิ เวลานั่นก็ลืมซื้อบัดนี้นั่นออกมาโอ้ยเลขปลาเล็ดแคปหน้าจอไว้อยู่ลืมซื้อสิเป็นจังซี่เด้
แล้วล่ะติ
จ้าขอบคุณ
เดี๋ยวสิ
คร
ค่ะ
มาเบิ่ง
ับขอบคุณ
สวัสดี
สิเขียน
หลายครับ
ค่ะ
เลขคนนี้ล่ะบัดนี้18 แล้วเด้
นะครับ อันนี้
18กับ10
ป้าเล็ดเพิ่นผ่านมาทางนี้นะครับก็เลยได้ถามเพิ่น ว่าเพิ่นมักตัวใดชอบตัวใดแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไว้แล้วนะครับ เอาพองโทรศัพท์เข้ามาเอาขอให้พี่น้องโชคดีโชคมัน ร่ำร่ำรวยๆนะครับเด้อขอให้ถูกหวยน้ำกันเมื่อสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ